กลับมาช่วงที่2ของรายการมองไทยมองเทศกับกระผมวิบูลย์แช่มชื่น รายการนี้มีทุกคืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์ครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่มครึ่งเชิญท่านพบกับพวกเราย้อนหลังได้นะครับเข้าไปที่ www.youtube.com/mongthaimongthet เขียนง่ายๆครับ MONGTHAI ไทยแล้วก็มองแล้วก็ THET เทศเท่านั้นเองเราก็จะ ท่านก็จะสามารถชมรายการย้อนหลังได้ตั้งแต่ต้นเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ที่ผมกับท่านปลัดจารุพงศ์กับท่านทนายสมพรกำลังพูดคุยกันอยู่ หัวข้อในการสนทนาวันนี้คือเรื่องพรรคการเมืองหรือผู้นำของประเทศกับ กรรมกร ของชาติ ผมพูดคุยกันในช่วงต้นเกี่ยวข้องกับเรื่องทั่วไปแต่อยากเจาะเข้าในเรื่องแนวนโยบายของชาติในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ผู้ใช้แรงงานหรือกรรมกร ของประเทศต่างๆในโลก เรียนท่านปลัดจารุพงศ์อย่างนี้ผมเคยอยู่อเมริกามาผมเคยอยู่ญี่ปุ่นมาประมาณ6ปีอเมริกาประมาณ3ปี ก็ทราบว่าในสังคมอย่างเช่นอเมริกาเนี่ย คนที่ทำงานเกษียณไปหรืออาจจะขอเกษียณตัวเองก็ได้สมมติเขาทำงานไปประมาณ21ปี25ปีแล้วแต่กำหนดหลังจากนั้นเป็นต้นมาถ้าเขาเกษียณอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยจะมีการตอบแทนจากรัฐบาลให้ทุกเดือน คนว่างงานในอเมริกาเนี่ย ถ้าไปแจ้งว่าว่างงานทันทีเนี่ยเขาก็จะมีการตอบแทนให้สมมุติว่า1เดือนเขาอาจจะได้200เหรียญ200เหรียญไม่พอนะ ก็ถ้าสมมติว่ามีคนว่างงานรวมตัวกัน จำนวน 5-6 คนเนี่ยบางที ก็สามารถใช้เงินค่า เขาเรียกว่าค่า Social Security Fund ก็คือค่าตอบแทนช่วงที่ว่างงานนี่แหละเอาไปรวมกันแล้วก็ไปเช่าบ้านอยู่ได้สบายเหมือนกัน ก็เกิดปัญหามาอยู่เหมือนกันว่า <laughs> เกิดการไม่ทำงาน <laughs> เกิดการมารวมทุนกันไปอยู่อย่างนั้น เอาว่านั่นคือแนวทางของอเมริกาแต่เขาก็ปลอดภัยพอสมควรเช่นเดียวกับทางสแกนดิเนเวียผมทราบว่าพอเกษียณไปเนี่ยผมมีเพื่อนที่อยู่นอร์เวย์ผมมีเพื่อนที่อยู่สวีเดนเขาเล่าให้ฟังว่า ค่าภาษีเขาเก็บแพงจริง แต่หลังจากนั้นเนี่ยรัฐบาลก็จะมีกองทุนก้อนใหญ่แล้วก็ตอบสนองได้ทุกคนเลยแม้กระทั่งเด็กที่ยังไม่ทำงาน อยู่ที่ตั้งเงินเดือนให้เลย
ตั้งแต่เกิดนะ
ตั้งแต่เกิดเลยนะฮะ เป็นรัฐสวัสดิการที่ค่อนข้างจะพัฒนามาก กรณีญี่ปุ่นไม่มีปัญหาเลยเพราะกองทุนเขาก้อนใหญ่แล้วคนญี่ปุ่นนี่ saving สูงหาเงินได้100 บาทเขาจะเก็บประมาณ40 บาทใช้ประมาณ60 บาทเป็นทุกคนนะฮะ เพราะกองทุนคือญี่ปุ่นนี่เอาเงินไปฝากแบงค์ไม่มีดอกเบี้ยนะ เงินก้อนนี้จึงมหาศาลเกิดสึนามิอย่างใหญ่นี่ผมจึงไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ว่าคือสงสารคนสูญเสียคนเสียชีวิตแต่ว่า ผมว่าเขาจะสร้างชาติได้เพราะว่ากองทุนเขามาก กรณีของไทยนี่ผมก็ทราบว่าท่านปลัดจารุพงศ์ ได้คลุกคลีกับงานนี้มาพอสมควร อาจจะมองเห็นปัญหาว่าเป็นยังไงผมก็จะให้ท่านช่วยมองว่าของไทยนี่ทำอย่างไรถึงจะเป็นไปได้อย่างนั้นในส่วนของพรรคการเมืองที่พวกเรากำลังสนใจอยู่เนี่ย ว่าทำอย่างไรพรรคการเมืองของไทยจึงจะสามารถใช้พลัง ของกรรมกรเพื่อมาผลักดันการพัฒนาประเทศได้ หลังจากนั้นก็อยากให้ท่านสมพรได้ช่วยแสดงให้เห็นว่าเราจะเอาพลังของกรรมกรมาช่วยสร้างชาติไทยได้อย่างไรด้วยเชิญท่านประหลัดก่อน
ครับคือที่อย่างที่ท่านดร.วิบูลย์เล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะผมมองว่าคืออย่างนี้ ของเราเนี่ยลอกเลียนแบบของต่างชาติ แต่ลอกมาไม่ครบลอกไม่หมดนะฮะ เอาง่ายๆเลยว่าเรื่องของเงินประกันสังคมเนี่ยนะ เราผ่อนเราให้เขาชำระเงินเพื่อเข้าเงินกองทุนประกันสังคมเนี่ย เพียงแค่ 5% เท่านั้นเองของรายได้นะครับในขณะที่อย่างที่ท่านว่าคือ
5 บวก 5 บวก 5ใช่ไหม3ส่วน
30% หรือว่า
ครับ
มากกว่านั้นนะครับในประเทศอย่างสแกนดิเนเวียเนี่ยอาจจะถึง
มากกว่านั้นครับ
40-60% ด้วย
40
ทั่วโลกเนี่ยนะครับเขาส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกประเทศแล้วประชากรเขาเนี่ยรู้จักการออมแล้วการออมเนี่ยนำไปสู่การลงทุนนะครับแล้วก็เป็นการสร้างความมั่นคงให้กับอนาคตของการทำงานด้วย แต่ของเราเนี่ยมันไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้ณวันนี้นะครับเพราะว่าเราไปเอาระบบมาแต่เราก็ให้ประกันเพียงแค่ 5% เท่านั้นเอง
5% ครับ
เพราะว่าถ้าดึงมาถึง 10% 20% ก็โวยวายร้องกันไม่ยอมกันไม่ยอมทั้งฝ่ายลูกจ้างและไม่ยอมทั้งฝ่ายนายจ้างเพราะทุกคนแบบพูดง่ายๆว่าตายดาบหน้าอย่างเดียวคือหมายความว่าจะให้มาเก็บออมถึง 10% 20% น่ะไม่ค่อยจะยอมรับกันแต่ในต่างประเทศแล้วเนี่ยที่เขามีความรู้แล้วต้องเข้าใจกันต้องใช้การศึกษาเป็นตัวหลักเนี่ยจึงจะทำให้คนเข้าใจว่าการหาได้มาเนี่ย เคยมีภาษิตนะครับบอกว่าหาได้วันละเท่าไหร่ไม่สำคัญนะสำคัญว่าเก็บได้วันละเท่าไหร่ต่างหาก
ครับ
นะครับเก็บได้วันละเท่าไหร่ออมได้วันละเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการไปดูงานในต่างประเทศเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเราศึกษา
ออมได้เท่าไหร่
อำนาจการออมเนี่ย
ครับ
แล้วเราจะเห็นว่าญี่ปุ่นเป็นอย่างที่ท่านว่า
ครับ
ผมสมัยเมื่อปี 2526 ผมเคยไปดูงานที่ประเทศจีนเนี่ยนะครับตอนสมัยเปิดประเทศใหม่ๆเนี่ยกับคุณพ่อตอนท่านเป็นประธานรัฐสภาเนี่ย ก็ไปกับนักวิชาการหลายคนก็ไปพบว่าขนาดที่เขาเป็นสังคมนิยมยังไม่เปิดเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
เขามีระบบการออมแล้วเขาสามารถออมได้เนี่ยเกินกว่า
อ๋อครับ
16% นะในสมัยปี 26 นะครับซึ่งขนาดที่เราเนี่ยออมได้อย่างมากแค่5% เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นมันต่างกันตั้ง3เท่าตัวกว่าๆเนี่ยเราก็ยังมองแล้วว่า เห็นเขาจนนะตอนสมัยก่อนนะแล้วเขาก็ไม่มีอะไรมีจักรยานอย่างเดียวนะแต่ว่าพูดถึงระบบการออมของประเทศจีนซึ่งเป็นประเทศใหญ่เนี่ยเขาทำได้ดีกว่าเรา3เท่าตัวเลยนะเพราะฉะนั้นพอเวลาเขาเปิดประเทศแล้วเนี่ยเขาจึงได้ take off ไปอย่างเร็วมากเลยเพราะฉะนั้นหัวใจที่สำคัญก็อย่างที่ท่านดร.วิบูลย์พูดคือทำอย่างไรที่จะทำให้ระบบประกันสังคมหรือระบบ การออมของประเทศเนี่ยนะของผู้มีรายได้เนี่ยมันจะต้องสูงกว่า 5% แต่ไม่มีรัฐบาลไหนกล้าแล้วไม่มีคนที่กล้าหาญชาญชัยที่จะทำอย่างนั้นได้ คำตอบอีกข้อหนึ่งก็คือว่าถ้าเก็บออมมาได้เยอะมากจริงนะก็ไม่มีหลักประกันว่ามันจะคอร์รัปชันหรือเปล่าอีก
ครับไม่เชื่ออีกไม่เชื่อถือ
ใช่ไหมฮะ ไม่เชื่อฝีมือกันอีกไม่เชื่อคนที่จะมาบริหารอีกนี่มันก็เลยเป็นปัญหาใหญ่เพราะฉะนั้นผมนี่คือหัวใจปัญหาของประเทศจริงๆเลยว่า เราจะต้องสร้างความ ค่านิยมในการออมหนึ่งนะฮะแล้วก็รู้ว่าการออมคือเรื่องที่จะต้องทำกันแล้วจะต้องไม่ใช่ออมแค่ 5% เท่านั้นเองมันจะต้องออมมากกว่านี้อย่างเมื่อกี้ผมติงว่าเขากำลังจะแก้มาตรา 40 ของกฎหมายประกันสังคมนะแล้วเก็บแค่ เดือนละ100 บาทเนี่ยมันจะไปมีความหมายอะไรล่ะใช่ไหมฮะ100
ครับครับ
บาทนี่เดี๋ยวนี้พูดตรงๆว่ามันทำอะไรไม่ได้หรอกนะครับ
นี่ดำริของใคร
ของรัฐบาลชุดนี้ฮะที่กำลังจะทำอยู่เนี่ยนะครับคือแรงผลักดันของผู้ใช้แรงงานที่เรียกร้องให้ประกันหรือดูแลคนงานอีก24ล้าน25ล้านคนที่อยู่นอกระบบเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะเมื่อสูงเรื่อยๆรัฐบาลก็เลยพยายามที่จะทำแต่เวลาทำออกมาแล้วเนี่ยก็ทำเป็นลักษณะเหมือนโฆษณาชวนเชื่อคือเป็นเพียงว่าสักแต่ว่าได้ทำแต่จริงๆไปดูในเนื้อลึกจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่พอยาไส้หรอกมันไม่พอที่จะแก้ปัญหาสังคมที่แท้จริงได้นะการจะแก้ได้เนี่ยมันจะต้องมีหลักการออมถึง
รัฐบาลนี้ อ๋อฮะ
30% ถึง 40% กล้าทำกันไหมถ้าไม่กล้าทำเนี่ยมันก็ไปไม่สำเร็จหรอกแล้วคราวนี้การกล้าทำอย่างที่ว่าเนี่ยมันจะต้องให้ฝ่ายนายจ้างออกด้วยนะครับนายจ้างก็ไม่เอานะฮะเอาฝ่ายรัฐเองจะออกรัฐก็บอกไม่มีตังค์ไม่มีงบอีก
ก็ไม่มีเงินไม่มีเงิน ครับ
มันก็พันกันไปหมดเลยนะครับอันนี้ไม่โทษใครเหมือน
ก็แสดงก็คือนั้น
ไก่เกิดก่อนไข่ไข่เกิดก่อนไก่นั่นเอง
คือไม่มีนโยบายที่แน่นอนและชัดเจนเรื่องนี้
ฮะ มันต้องมีตรงนี้ให้ได้
ครับ
ถ้าเราจะสร้างชาติแล้วก็สร้างประชาธิปไตยแล้วก็ใช้ แรงงานเนี่ยนะมันจะต้องดูตรงนี้คราวนี้พอดูตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าแรงในการตอบแทนซึ่งมันจะต้องสูงกว่าปัจจุบันนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็เหมือนกับนายทุนหลอกผู้ใช้แรงงานนั่นเองคือว่าก็นี่ไงก็ได้แค่นี้แล้วก็ดีแล้วเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่สามารถจะออมได้เพราะมันให้การออมแค่ 5% นั่นเอง
ก็ เรียนอย่างนี้นะครับ
ฮะ ความจริงตัวเลขเปิดเผยไหมของนายทุนลงทุนเท่าไหร่จ่ายค่าแรงงานเท่าไหร่เนี่ยมีการมีระบบการตรวจสอบไหม
ก็เขามีอยู่เหมือนกันครับตัวเลขแต่เพียงว่าอันนั้นเป็นตัวเลขที่โชว์ก็เป็นประเด็นหนึ่ง
อืม
แต่ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า
เชิญนะ
กรณีเรามาพูดถึงปัญหาประกันสังคมเนี่ยนะครับแต่เราต้องเข้าใจว่าการประกันสังคมเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องที่อยู่โดดเดี่ยวด้านเดียวนะครับประกันสังคมเนี่ยมันเกี่ยวพันในเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็เกี่ยวพันไปถึงเรื่องการเมือง การที่จะได้มาซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันหมายถึงว่าต้องมีการเมืองที่ชอบธรรมหรือเป็นประชาธิปไตยด้วยถึงจะได้ส่งผลมาถึงการประกันที่ทั่วถึงนะครับเพราะการประกันสังคมเนี่ยจะผลสำเร็จได้เนี่ยเราต้องมีเศรษฐกิจที่เฟื่องฟูก่อน เศรษฐกิจที่เฟื่องฟูเนี่ยหมายถึงเราต้องมีการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยก่อน เพราะงั้นประกันสังคมทั่วโลกที่เกิดขึ้นในยุโรปหรือในสแกนดิเนเวียเนี่ยมาจากประเทศเขาเนี่ยเป็นประเทศพัฒนาแล้ว ไม่ใช่ด้อยพัฒนาแบบเราหรือกำลังพัฒนาแถบเอเชียพัฒนาแล้วเนี่ยเศรษฐกิจก็เฟื่องฟูพอเศรษฐกิจเฟื่องฟูการประกันสังคมก็เป็นผลตามมาอย่างทั่วถึงนะครับเพราะปัญหาที่เราจะแก้ปัญหาปลายเหตุโดยโดดๆนี้ไม่ได้ เราต้องกลับไปสู่ว่า ผู้ใช้แรงงานหรือกรรมกรเนี่ยจะต้องมีการเมืองที่เป็นประชาธิปไตย เพื่อกำหนดทิศทางอนาคตของตัวเองได้นะครับ ก่อนแล้วก็ร่วมกับนายทุนในการสร้างเศรษฐกิจเสรีนิยมเนี่ยให้เฟื่องฟูให้การผลิตเนี้ยเฟื่องฟูอย่างที่ท่านว่าเพื่อส่งขายทั่วโลกเมื่อเศรษฐกิจเฟื่องฟูเนี่ย การประกันสังคมก็จะเป็นการตามมาก็จะได้สิทธิผลประโยชน์ต่างๆทั่วถึงเพราะเราต้องไม่พูดที่ปลายเหตุเพราะทั้งหมดมันเกี่ยวพันกันนั้นเราต้องไปผลักดันว่ารัฐบาลก็ตามนะครับพรรคการเมืองก็ตามหรือกรรมกรก็ตามเนี่ยหรือนายทุนก็ตามเนี่ย จะต้องมีความเห็นเรื่อง การเมืองที่ถูกต้องก่อน แล้วก็ร่วมมือกันในการแก้ปัญหาทางการเมืองและร่วมมือกันทางเศรษฐกิจแล้วก็มาร่วมมือกันในทางประกันสังคมนะครับเพราะข้อขัดข้องทั้งหมดที่ผมเรียนว่าเพราะระบอบมันเป็นเผด็จการ ก็ นายทุนก็บอกว่าเงินไม่พอรัฐบาลก็ไม่มีเงินกรรมกรก็ออมน้อยค่าแรงก็ต่ำเพราะว่า สิทธิของ ไอโลรับรองนะครับก็หมายถึงตัวเองหนึ่งคนทั้งครอบครัวและบุตรด้วยไม่ใช่กินคนเดียวนะครับนี่เราก็ผิดกฎเกณฑ์ทั้งหมดอยู่แล้ว จึงเรียน ผ่านรายการนี้ว่า เราต้องร่วมกันแก้ปัญหา ต้นเหตุก่อนก็คือการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยเป็นธรรมผลักดันให้สร้างประชาธิปไตยก่อน แล้วก็การเฟื่องฟูทางเศรษฐกิจก็จะตามมาแล้วก็จะมีการประกันทั่วถึงเพราะการเรียกร้อง ด้านเดียวโดดๆนะครับไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ
โดย
ผมขออนุญาตเติมนิดนึงฮะท่านนะ
ครับเชิญท่านก่อน
สนับสนุนท่านเนี่ย จะจำได้ว่ากระทรวงแรงงานเนี่ยตั้งขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ทำงานได้ก้าวหน้ามากเลยตอนยุคนชาติ
ครับ
คือเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าแล้วก็เลยสร้างระบบประกันสังคมขึ้นมาได้ทำอะไรต่ออะไรขึ้นมาได้อยู่ในคุณูปการเนี่ยอันนี้เรา
ครับ
ช่วงนั้นนะ
ต้องยอมรับความจริงกันแต่วันนี้นี่เรากำลังจะเปลี่ยนสนามการค้าเป็นสนามรบ เพราะฉะนั้นความหวังที่มันจะก้าวหน้าต่อมันก็ไม่มีอ่ะเพราะมันจะไปมีได้ยังไงก็มัวจะมาจะตึงเครียดกันอยู่รบกันอยู่ตลอดเวลาทะเลาะกับชาวบ้านก็หมดอะนะฮะ
สร้างลัทธิชาตินิยมขึ้นมา
ไม่ ได้สร้างไอ้การค้านะเรื่องการที่จะค้าขายกับเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศทั่วโลกเนี่ยมัน
ครับ
ก็ไม่สามารถที่จะ ทำเรื่องระบบประกันสังคมหรือทำเรื่องระบบ แรงงานเนี่ยให้ก้าวหน้าได้แล้วมันก็สอดคล้องคือมันก็เลยทำให้ระบบประชาธิปไตยเนี่ยมันก็ยิ่งแย่ลงและอ่อนแอลงก็จะไปสู่ระบบ
ก็คนที่กระทบกระเทือนที่สุดก็คือกรรมกรผู้ใช้แรงงาน
เผด็จการ แน่นอน
ครับ
ครับ
วันนี้สภาพปัญหา ประการหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า องค์กรหรือองค์การเกี่ยวข้องกับผู้ใช้แรงงานหรือกรรมกรเนี่ยเรายังไม่เข้มแข็ง
ครับ
จึงขาด อำนาจต่อรอง วันก่อนผมยังชอบท่านสมพรพูดถึงเรื่อง การสร้างประชาธิปไตยเนี่ยในยุคเสรีนิยมเนี่ยคือจะต้องมีฝ่าย เจ้าของปัจจัยการผลิตแล้วก็ฝ่ายพลังการผลิตก็คือฝ่ายเงินทุน กับฝ่ายผู้ทำงานหรือกรรมกร จะต้องร่วมมือกันท่านใช้คำว่าอะไรนะปาท่องโก ปาท่องโกสร้างประชาธิปไตยผมคิดว่าสูตรนี้ คือสูตรที่ประเทศไทยยังขาดอยู่ แต่วันนี้เข้าใจว่าเป็นเพียงเดี่ยวๆก็คือฝ่ายนายทุนด้านเดียว
นายทุนด้านเดียว ครับ
ฝ่ายกรรมกรนี่ก็เลยขาด การมีส่วนร่วมหรือขาดการเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ผมแค่ตรงนี้คือปัญหาที่อยากให้พรรคการเมืองเข้ามาสนใจว่าหนึ่ง ในการที่จะร่วมกันสร้างชาติผมยังพูดคำเดิมว่าไม่มีประเทศเจริญพัฒนาประเทศใด ที่เป็นประเทศเผด็จการ และไม่มีประเทศที่เป็นเผด็จการประเทศใดเป็นประเทศเจริญพัฒนา อันนี้ผมคิดว่าเป็นปัจจัยที่สามารถอ้างอิงได้ว่า ลัทธิเสรีนิยมหรือลัทธิทุนนิยมนี่กับประชาธิปไตยมันไปด้วยกัน เราจะปฏิเสธนายทุนก็ไม่ได้ เราจะปฏิเสธกรรมกรก็ไม่ได้เพราะทั้งสองต้องเป็นปาท่องโก ต้องเกี่ยวก้อยกันไปแต่วันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าประเทศไทยเป็นเผด็จการโดยโครงสร้างนะไม่ได้แปลว่า ทหารไม่ได้แปลว่านายทุนกลุ่มใดแต่ว่าโดยโครงสร้างของอำนาจเนี่ยเราไม่เป็นประชาธิปไตย ผมจึงอยากให้พรรคการเมือง ต่างๆที่มีอยู่เนี่ยถ้าจะเป็น พรรคการเมืองที่สร้างชาติเนี่ยผมจึงอยากให้ใช้พลังกรรมกรเนี่ยให้เป็นประโยชน์กับการสร้างชาติมากที่สุดเหมือนกับ ในประเทศอังกฤษก็ดีอเมริกาก็ดีหรือแม้แต่ประเทศใหม่ๆอย่างโปแลนด์เนี่ยผมก็ว่าเขาสำเร็จในการทำพวกนี้ คำถามก็คือว่าขณะนี้ทาง พรรคการเมืองบ้านเรามีการเคลื่อนไหวเรื่องเหล่านี้พอสมควรไหมท่านประธาน
ครับคือแนวนโยบายของพรรค เพื่อไทยเนี่ยนะครับก็มองเห็นแล้วว่าความสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของผู้ใช้แรงงานหรือว่า กรรมกรเนี่ยนะฮะ เราจึงได้ประกาศหลักการที่จะหาเสียงไปคราวนี้ว่า ผู้ใช้แรงงานเนี่ยจะต้องได้รายได้ขั้นต่ำตั้งแต่300 บาท ต่อวันนะครับให้ได้ เด็กที่จบปริญญาตรีมาเนี่ยจะต้องได้รับเงินเดือนขั้นต่ำเนี่ย 15,000 ไม่ใช่ไม่ถึงหมื่น อย่างปัจจุบันนี้
ครับ
นะฮะ ส่วนว่าจะทำได้อย่างไรเนี่ยเรายืนยันได้ว่าด้วยประสบการณ์และความสามารถ เราสามารถทำได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถจะบอกได้ตอนนี้หรอกเพราะถ้าขืนบอกไปแล้วก็จะลอกกันไปนะเหมือนอย่างที่เคยลอกกันมาแล้วนะครับ แต่ว่า
มีฝ่ายรอลอกนโยบายอยู่
คอยลอกนโยบายอยู่นะครับอ้าปากก็ลอกเลย แต่ว่ายังไงก็ตามเรายืนยันได้เลยว่าการทำเนี่ยจะไม่กระทบกระเทือนต่อฝ่ายนายจ้าง
ครับ
นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่กระทบเลยนะแต่หมายความว่า นายจ้างจะเข้าใจและจะพอใจที่จะต้องจ่ายแต่จ่ายแล้วเนี่ยมันจะได้ผลตอบแทนกลับมาเนี่ยเป็นผลลัพธ์กลับมาที่ดีกว่าและจะต้องเป็นนโยบายที่ win-win situation คือมีแต่ ได้ก็ได้ไม่ใช่ว่ามีคนหนึ่งเสียแล้วคนหนึ่งได้มันไม่ใช่แต่ทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการทั้งสิ้นเลยนะครับแต่ยังไงก็ตามการที่เราปูรากหญ้าหรือว่าผู้ใช้แรงงานเนี่ย แรงงานขั้นต่ำ300 บาทเนี่ยมันไม่ใช่ทำแค่นี้แล้วจะประสบความสำเร็จแต่เราจะต้องเน้นเรื่องเกี่ยวกับ มาตรฐานฝีมือแรงงานและการให้ค่าแรงสำหรับคนที่ มีฝีมือเนี่ยสูงไปกว่าไอ้300 บาทต่อวันต่อคนนะครับไอ้คำว่า300 บาทต่อวันต่อคนในที่นี้หมายความถึงว่าคนที่มีอายุ18 ปีเดินเข้าสู่ตลาดแรงงานไม่จบอะไรเลยนอกจากจบป.6 อย่างเดียวแล้วก็ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยเนี่ยรัฐประกันว่าคุณเข้ามาทำงานแล้วจะต้องมีรายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ300 บาทก่อน ส่วนว่าถ้าคุณมีประสบการณ์มีงานมากขึ้น มีฝีมือว่างั้นเถอะแล้วก็พัฒนาฝีมือตรวจระดับแล้วก็ต้องว่ากันไปตาม มาตรฐานของฝีมือแรงงานนั้นๆเพราะฉะนั้นค่าแรงเนี่ยก็จะสูงขึ้นไปโดยลำดับนะฮะอย่ามาผูกติดอยู่กับค่าแรงขั้นต่ำแต่ฝ่ายเดียวเดี๋ยวนี้ฝ่ายนายจ้างก็ได้เปรียบคือโดยที่เนื่องจากว่าแรงงานไม่มีอำนาจต่อรอง1 2ตลาดแรงงานมันเฟ้อมันมีคนเยอะ ก็เลยมาเหมาเลยว่าไอ้ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยแกจะมีฝีมือไม่มีฝีมือเข้ามาในโรงงานแล้วฉันจ่ายแค่นี้นะฮะคราวนี้พอทำแบบนี้มันเหมาโหลแบบนี้เนี่ยก็ทำให้คนงานเนี่ยขาดแรงจูงใจในการที่จะพัฒนาฝีมือแรงงานของตัวเขาเองขึ้นมานะฮะ
การได้แรงงานได้ค่าแรงเพิ่มก็หมายถึงต้องประกาศเพิ่มทุกปี
ต้องประกาศเพิ่มทุกปี
ครับซึ่ง
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของฝีมือ
ไม่ใช่ครับ
นะฮะมันก็รอแค่นั้นคราวนี้ไอ้การประกาศเพิ่มทุกปีเนี่ยนะมันไม่พอกับอัตราเงินเฟ้อ
ครับ
นะฮะเพราะอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันมาจากกลไกของ ทางการเงินการธนาคาร
ครับ
แล้วก็กลไกของผู้ได้เปรียบทางสังคมที่จะสูบเลือดออกจากคนที่ ด้อยโอกาสกว่าโดยใช้กลไกตลาดนะมันจึงเกิดเรื่องเงินเฟ้อไข่ราคาแพงเอ้าเสร็จแล้วแก้โดยการชั่งกิโลซะนะน้ำมันพืชหายไปในตลาด2วัน3วันแล้วก็โผล่มาราคา70 บาทนะแล้วก็ลดลงมาเหลือ47 บาทแต่ไอ้47 บาทน่ะเมื่อก่อนนี่มันแค่38นะพ่อคุณเอ้ย
38 ครับครับ
นะครับต้องรู้เพราะผมจ่ายกับข้าวมาตลอดแล้ววันนี้น้ำตาลก็กำลังจะขาดตลาดและที่รัฐบาลบอกว่ากิโลละ23นะไปหาซื้อให้ได้เถอะโลละ23เดี๋ยวนี้ผมซื้อเนี่ยมัน30 บาทอยู่แล้วนะครับในตลาดทั่วไปนะอย่างเงี้ย กลไกของรัฐบาลณปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถที่จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับ สินค้าอุปโภคบริโภค
ครับ
ที่เป็นพื้นฐานได้เลยคราวนี้รากหญ้าคือพวกที่เป็นผู้ใช้แรงงานและกรรมกรเนี่ยก็จะถูกขูดรีดด้วยระบบเงินเฟ้อแบบนี้
ต้องกระทบกระเทือน
ครับ
ที่สุดนะครับกระทบกระเทือนมากที่สุด
นะครับเขา ก็เจ็บปวดมากที่สุดแล้วเงินเขาก็น้อยอยู่แล้วนะครับก็ไม่พอพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวนี้กินไข่ก็ไม่ได้วันละใบแล้วมันก็ต้องแบ่งคนละครึ่งกับลูกแล้วนะเพราะว่ามันมาตั้งเกือบ4
ครับ
บาทแล้วเนี่ยนะฮะไข่เบอร์0เนี่ย ผมเคยซื้อไข่เบอร์ศูนย์เนี่ยไม่เคยถึง100 บาทนะเดี๋ยวนี้ไข่เบอร์ศูนย์เกินกว่า100 บาทแล้วนะครับเบอร์ศูนย์นะถ้าไม่จำพูดศูนย์เบอร์สี่นะ
ครับ
ฮะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นมามองอีกมุมหนึ่งที่พูดถึงค่าแรงเมื่อกี้ที่ท่านถามผมก็เลยจะตอบว่า ถ้าเรามองกันจริงๆแล้วอัตราค่าแรงเนี่ยนะที่ใช้จ่ายเนี่ยเป็นเพียงแค่ 5% ไม่ถึงดีสำหรับเมืองไทยไม่ถึง 5% แต่ทั่วโลกสากลเนี่ยเขาอยู่ที่ 5-6% ของการผลิตทั้งหมดเลยนะกระบวนการทั้งหมดไม่ว่าเครื่องจักรแรงงานอะไรต่างๆทั้งหมดโดยการโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรทั้งหมดแล้วเนี่ย เป็น100ส่วน100 บาทเนี่ยนะ เป็นค่าแรงเนี่ยไม่เกิน 5-6% แต่ของไทยเนี่ยอยู่ที่ 3% กว่าๆไม่ถึง 4% ทีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องคุยกันให้เข้าใจ
ครับ
ถ้ามันเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดไปเนี่ยก็จะมีแต่คนจนเรียกว่าคนที่เป็นรากหญ้าซึ่งก็จนติดดินไปมากขึ้นกว่าเดิมไปอีก
คนที่เคยมีรายได้ปีกลายนี่ชั่วโมงละ150 บาทยกตัวอย่างเนี่ย เงิน150 บาทปีนี้เนี่ยมันอาจจะเหลือเพียงมูลค่าของมันอาจจะเหลือเพียง130 บาท
ใช่ครับ
ด้วยอัตราเงินเฟ้อด้วยสิ่งที่มันหายไปกับราคาน้ำมันราคาสินค้าอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเอาราคาทองคำมาเทียบเนี่ยยิ่งเห็นชัดเจนว่า
ยิ่งน่ากลัว น่ากลัวมาก
ไม่ได้เลย เงินของชาวบ้านจะลดลงมาก
ผมเรียนยกตัวอย่างท่านฟังนะเรื่องทองคำนะ
ก่อน เชิญ
ผมรับราชการครั้งแรกเนี่ยเงินเดือน 1,250 บาท
ครับ
ทองบาทละ
400
400นะ
จำได้
ผมรับเงินเดือนครั้งแรกเนี่ยผมซื้อทองได้5 บาท ผมเป็นปลัดกระทรวงเงินเดือน 60,000 กว่า
ซื้อทอง
เกษียณนะก็ซื้อทองได้3 บาทกว่า <laughs> มันแปลว่าอะไรอะ
นั่นคือ
ครับ
คิดเอาแล้วผมมีลูกมีเมียอีกอะ
มูลค่าเงินมา
ครับ
อันนี้ชัดเจนนะเอาราคาทองมาเทียบ
ครับ
นิดเดียวฮะก่อนหมดเวลาความจริงเราเหลือเวลาประมาณ5 นาทีสุดท้ายแต่ว่า ผมสนใจประเด็นเรื่องการจัดระเบียบเรื่องค่าแรงขั้นต่ำที่ท่านปลัดจารุพงศ์พูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยผมเห็นว่า
แรงงานต่างด้าว
เป็นประเด็นที่ดี แต่ว่าจะมีปัญหาระหว่างประเทศอยู่ รายการมองไทยมองเทศเราดูนิดหนึ่งมันมีหนึ่ง เรื่องแรงงานไทยไปต่างประเทศ สองแรงงานต่างประเทศเข้ามาในไทย
ครับ
ผมเคยตรวจสอบกรณีของญี่ปุ่น ผมว่าญี่ปุ่นดีอย่างว่าแรงงานไทยไปเนี่ยจะมีฝีมือคือญี่ปุ่นมันจะมีพวกงานหนักงานอันตรายพวก 3D ฮะ
3D Dirty Difficult
พวก dirty พวก
Dangerous
hard dangerous เขาจ้างค่อนข้างจะแพงนะเขาจ้างแพงกว่าคนท้องถิ่นอีกอันนั้นคือสิ่งที่ญี่ปุ่นให้
แยกครับ
แต่ผมสังเกตว่าของเราเองเนี่ย ผู้จ้างแรงงานก็อาจจะอยากได้กำไรแพงเวลามีแรงงานต่างชาติมาเนี่ยก็ จ่ายให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะได้ตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดความไม่ยุติธรรมระหว่างประเทศผมก็รู้อยู่ว่ากรณีไต้หวันนี่ ก็กดแรงงานไทยอยู่บ้างจนเป็นระบบ คือเงินเดือนก็ไม่สูงเท่าไหร่เงินเดือนอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่า 15,000 บาท
13,000 15,000
15,000 บาท 13,000 15,000 บางทีพวกที่ กู้เงินไป จนทำให้เสียนากลับมาเสียเมียก็มี ก็เป็นที่น่าสงสารบางคนก็ไปอยู่2 ปีนี่กลับมานี่ก็ถือว่าจบหนี้พอดีก็มีคนที่ไปลิเบียเพิ่งกลับมาที่เป็นข่าวกันไปนี่ผมก็เห็นว่า อย่างเนี้ยข่าวล่าสุดกรณีพวกกลับจากลิเบียเพิ่งไปได้เดือน2 เดือน กลับมานี่เสียค่าเครื่องบินเสียค่า ให้ ไม่รู้เป็นหัวคิวหรืออะไรให้นายจ้างไปพอสมควรกลับมาวันนี้ก็มีปัญหาอยู่ มันจะมีปัญหาทั้งแรงงานไทยไปต่างประเทศต่างประเทศมาไทย ตรงนี้นโยบายของรัฐพอจะมีหลักประกันให้พอสมควรไหม
เรียนท่านนี้ฮะอันแรกก่อนแรงงานไทยไปต่างประเทศเนี่ยตั้งแต่สมัยท่านนายกทักษิณและผมเป็นปลัดกระทรวงแรงงานเนี่ยท่านก็ย้ำบอกว่า เราไม่ ส่งเสริมสนับสนุนให้ไปขายแรงงานแบบชนิดเรียกว่าเป็นกรรมกร แต่เราอยากจะสนับสนุนให้เป็นการขายแรงงานในลักษณะที่มีฝีมือและมีความรู้ความสามารถเช่นเรื่องของช่างซ่อม
มีฝีมือ
รถยนต์ต่างๆนะฮะหรือว่าช่างที่มีฝีมือในระดับหนึ่งถ้าเป็นแรงงานเนี่ยฮะคอมพิวเตอร์หรือไม่ก็อย่างน้อยก็เป็นคนขับรถแทรกเตอร์แบ็คโฮอะไรต่ออะไรได้
คอมพิวเตอร์ control บังคับได้
ไม่ใช่ไปแบกอิฐแบกหินกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้ไปแบบนั้นหรือว่าจะเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะในกรณีที่เป็นสุภาพสตรีนะครับอย่างเนี้ย หรือเรื่องของการส่งเสริมให้เป็นครัวไทยสู่ครัวโลกก็คือ ทำให้มันเป็น
ครับ
เป็นกุ๊กนะครับในการที่จะไปขายอาหารไทยกันเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราทำได้อย่างนี้นะครับก็จะสามารถแก้ปัญหาเรื่องที่กรรมกรซึ่งถูกเอารัดเอาเปรียบท่านจะสังเกตได้ว่าพวกที่ไปขายแรงงานต่างประเทศเนี่ยนะถ้าเป็นกลุ่มที่มีฝีมือหรือมี เทคนิคมีอะไรต่ออะไรขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้พึ่ง บริษัทจัดหางานนะพวกที่พึ่งบริษัทจัดหางานเนี่ยแล้วก็ถูกหลอกถูกต้มตุ๋นเนี่ยเพราะไม่ได้มีฝีมืออะไรมากมายนะครับเป็นเพียงแค่เป็นแรงงานแบบชนิดเรียกว่าขั้น ต่ำๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นในนโยบายเนี่ยควรจะต้องส่งเสริมสนับสนุนให้ ขายแรงงานที่มีฝีมือไปเพราะการขายแรงงานที่มีฝีมือไปเนี่ยมันมีค่าแรง ตอบแทนกลับมาสูงกว่าเป็น2เท่าถึง3เท่าของค่าแรงธรรมดานะครับ
ครับ
ด้าน ส่งไปเพราะฉะนั้นก็จะไม่ส่งเสริมให้มีการขายแรงงานแบบค้าทาสอย่างที่เป็นอยู่นะครับ
มีการเจรจากับรัฐบาลต่างประเทศ
มีการเจรจากันครับ
เรื่องการประกันอะไรไหมหรือว่า
ก็มีครับโดยเฉพาะอย่างเช่นของเกาหลีนี่ก็มีนะครับที่เราคุยกันแล้วส่งระหว่าง G2G ขึ้นระหว่างรัฐกับรัฐนะฮะคราวนี้มามองในแง่แรงงานต่างชาติที่อยู่ในเมืองไทยคือแรงงานเถื่อนเนี่ยก็มีลาวพม่าเขมรจริงๆแล้วมันมีทางศรีลังกาด้วยอะไรด้วยทางนี้ด้วยนะครับเข้ามาปากีสถานอะไรต่างๆเนี่ยพวกแขกนะพูดง่ายๆงั้น
มีด้วยครับปากีสถาน นะครับนี่ครับ ใช่ครับ
ก็เข้ามาเยอะ ก็ไม่ได้จัดระบบเท่าที่ควร สมัยผมเป็นปลัดกระทรวงเนี่ยท่านนายกทักษิณเนี่ยให้นโยบายในการที่จะเอาแรงงานจากใต้โต๊ะเนี่ยขึ้นมาบนโต๊ะ นะครับจากใต้ดินขึ้นมาบนดินซะแบบหวยใต้ดินเนี่ยนะฮะขึ้นมาเป็นหวยบนดินก็คือจดทะเบียนผู้ใช้แรงงานต่างชาติเนี่ย ฟรีนะฮะเพื่อให้เขาโผล่ขึ้นมาแล้วก็เขาจะได้ไม่ถูกขูดรีดเพราะว่าคนพวกนี้ถ้าเขาไม่เดือดร้อนนะถ้าบ้านเมืองเขาเป็นปกติสุขใครอยากจะจากครอบครัวท้องถิ่นฐานมาละพัดเซพเนจรมาเขาก็คนเหมือนกันแล้วอย่างน้อยที่สุดเขาก็เป็นเพื่อนบ้านรั้วติดกับเราทั้งนั้นนะครับนั้นเราก็ต้องเห็นเขาเป็นแบบเพื่อนที่ดีมิตรที่ดีนะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นท่านนายกก็สั่งบอกว่า ให้เอาจากใต้ดินขึ้นมาบนดินเพื่อไม่ให้ถูกรีดถูกไถนายจ้างก็จะได้ไม่ถูกรีดถูกไถด้วยนะครับ
ก็ปลอดภัยด้วยจัดระบบได้อย่างดีปลอดภัยครับ
ปลอดภัยจัดระบบให้ดีแล้วเสร็จแล้วจะสามารถทำให้เขาเนี่ย ดูแลเรื่องลูกอนาคตของเขาได้ด้วยนะครับแล้วก็จะต้องพัฒนาฝีมือแรงงานของเขาอีกด้วยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรากำลังจะสร้างไอ้
นะครับ
economic dam คือไปทำธุรกิจตามชายแดนเพื่อที่จะใช้แรงงานข้างๆกันนั่นแหละนะโดยไม่ต้องให้เขาทะลักเข้ามาในเมืองหลวงนะครับ แรงงานที่เข้ามาเนี่ยก็อย่างที่เรียนนะ 3D ก็คือว่า danger คืออันตรายนะครับ difficult คือยากแล้วก็อีกอันคือ dirty คือสกปรก3อันเนี่ยอย่างเช่นว่าคนงานประมงหรือแกะกุ้งเนี่ยไม่มีคนไทยทำถ้าไม่เอาแรงงานพม่ามาเนี่ยก็ไม่มีคนซึ่งเราก็มีปัญหาเหมือนกัน
ก็ถือว่ามีความจำเป็น
นะครับเพราะฉะนั้นมีความจำเป็นนั้นต้องจัดระบบให้ดีนะฮะจัดระบบแล้วอย่าไปคิดที่จะรังคัดรังแกเขาเพราะถ้าไปรังคัดรังแกเขาจนเกินไปมันจะเกิดกรณีเอาขวานจามนายจ้างตาย
พรรคเพื่อไทยมีแนวทางชัดเจน
ครับ
พี่น้องประชาชนครับผมเสียดายเวลาของรายการเราถึงนาทีสุดท้าย บังเอิญหมดเวลาท่านสมบัติมีอะไรจะฝากสุดท้ายไหม
ก็นิดเดียวครับคือ พรรคการเมืองที่จะมีนโยบายนะครับเพื่อกรรมกรผู้ใช้แรงงานเนี่ย เป็นนโยบายโดยทั่วไป
ครับ
แต่ว่า กรรมกรผู้ใช้แรงงานก็เป็นประชาชน ดังนั้นถ้ามีนโยบายที่ถูกที่สุดนะครับถูกต้องที่สุดก็หมายถึงว่าต้องมีนโยบายทางการเมืองคือต้อง ทำอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนแล้วนโยบายต่างๆก็จะสำเร็จผลแต่ว่าถ้าทำคนเดียวไม่ไหว ก็ ให้กรรมกรนะครับร่วมกัน สามัคคีกันทั้งการผลิต ทั้งการเมืองก็จะเกิดสันติในการแก้ปัญหาและเป็นทางออกของชาติครับ
ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะท่านผู้ใช้แรงงานกรรมกรที่กำลังฟังชมรายการอยู่ผมอยากเรียนว่า วันนี้ผมได้เชิญท่านปลัดจารุพงษ์เรืองสุวรรณ ท่านเป็นลูกชายคนเดียวของท่านอดีตประธานรัฐสภาท่านจารุบุตรเรืองสุวรรณ ส่วนท่านพลเอกจารุพัฒน์เรืองสุวรรณนั้นเป็นคุณอานะครับก็ถือว่าเป็นครอบครัวของนักการเมืองที่ มีคุณูปการต่อประเทศชาติมาก ไม่ว่าในอดีตหรือปัจจุบันผมจึงเรียนว่าแนวทางที่พูดคุยกันในวันนี้โดยท่าน ปลัดจารุพงษ์เรืองสุวรรณได้นำเสนอเกี่ยวเรื่องแรงงานเรื่องกรรมกรผมคิดว่าเป็นแนวทางที่มีความสำคัญต่ออนาคตของประเทศไทย อยากจะให้พี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงาน ได้ลองพิจารณาแนวทางนะครับที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะหวังก็คือว่าอยากให้เพื่อนพี่น้องกรรมกรทั้งหลายหนึ่งยกระดับความคิดของตัวเองขึ้นมาวันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยไม่ว่าใส่เสื้อสีอะไรวันนี้มีความก้าวหน้ามีความชัดเจนมีความอยากให้อำนาจการปกครองนี้เป็นของปวงชนอย่างแท้จริง ท่านมีส่วนสำคัญครับในการจะมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ผมอยากให้ท่านได้รวมตัวกันเพื่อจะมีการพูดคุยสร้างอำนาจต่อรองเพื่อประโยชน์ของการกระจายรายได้ของการจะกระจายความเจริญไปสู่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกฝ่าย วันหน้าเราคงจะได้มีการพูดคุยเรื่องนี้กันต่อวันนี้ผมขอบคุณท่านปลัดจารุพงศ์กับท่านทนายสมพรครับสวัสดีครับลาท่านผู้ชมพร้อมกันครับสวัสดีครับ สลิมเฮอร์บัลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชายขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือด7วันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหารราคารวมค่าส่ง 1,500 บาท 083 705 1234 แล้วก็ 083 706 1234